สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะออนจะมาแต่งหน้าในลุคแบบเกาหลีอย่างนี้ให้ดูนั่นเอง แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อว่าแบบเกาหลีเกาหลีเกาหลีอีกแล้วนะ เพราะว่าลุคเกาหลีที่ออนแต่งวันนี้มันจะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าออนได้ inspiration มาจาก Cheon Songอีนะคะ หรือว่านางเอกที่โด่งดังมากจากซีรีส์เรื่อง You Who Came From the Stars นั่นเองค่ะแต่ถ้าสังเกตกันนะคะนางเอกเนี่ยเขาจะแบบว่างานผิวมากนะคือผิวเขาจะแบบเรียบเนียนดูแบบว่าสุขภาพดีสุขภาพดีนะคะ โดยที่ไม่ดูซีดไม่ดูป่วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือสีลิปสติกนั่นเองค่ะ เพราะว่าสีลิปสติกของเขาเนี่ยจะโดดเด่นออกมามากๆนะคะ ดังนั้นวันนี้ออนจะมาเนรมิตลุคนี้ให้ดูกันเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ว่าออนจะมาเนรมิตลุคนี้ด้วยเครื่องสำอางจาก Nina Karen นั่นเองค่ะ แบรนด์ที่ดูน่ารักดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงแถมดูเกาหลีสุดๆค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ค่ะออนก็จะมาเริ่มกันด้วยหน้าสดๆเลยนะคะ ซึ่งผิวหน้านี้นะคะออนได้บำรุงนะคะ ให้ชุ่มชื้นแล้วก็พร้อมสำหรับการแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มแรกนะคะออนจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Nina Karen Chiffon Cake นะคะ packaging เขานะคะจะเก๋ไก๋มากเพราะว่าจะเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างบนตรงนี้นะ แต่พอดึงออกมานะคะ มันจะเป็นแปรงนั่นเอง ซึ่งเราจะใช้แปรงตัวนี้นะคะ ในการแตะแล้วก็เกลี่ยรองพื้นตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะเนื้อของเขาเลยค่ะจะแบบนุ่มๆนะเห็นไหมแบบเหมือนชิฟฟ่อนเค้กใช้แป้งนะคะ แตะเนื้อรองพื้นอย่างนี้พอแต้มทั่วหน้า 5 จุดแล้วนะคะ ก็จะใช้แปรงนะ ค่อยๆวนเกลี่ยนะคะ ตรงนี้มันค่อนข้างสะดวกนะ เพราะว่าเหมือนเขามีแปรงให้เราในตัว หรือว่าถ้าใครจะแบบถนัดใช้มือนะคะ ก็ใช้มือได้เช่นกัน หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ออนก็จะมาเตรียมริมฝีปากนะคะ ให้นุ่มชุ่มชื้นค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายในการลงลิปสติกค่ะ ตัวที่ออนใช้คือตัวนี้เลยค่ะ Nina Karen Moisture Lip Treatment นะคะเขามาในรูปแบบตลับอย่างนี้นะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นแบบสีใสนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย ซึ่งจากที่ออนบอกไปนะคะ ว่าตัวรองพื้นชิฟฟ่อนเค้กของเขานะคะ เวลาทาแล้วเนี่ยมันจะแห้งไปเลยนะคะ ดังนั้นสาวๆไม่จำเป็นต้องทาแป้งฝุ่นก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ลุคที่ matte นิดนึงนะคะ ก็สามารถปัดแป้งฝุ่นทับเบาๆได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะออนก็จะเขียนคิ้วค่ะ โดยจะเน้นทรงที่ดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่หนา แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ปัดส่วนเกินของที่เราเขียนคิ้วไปเมื่อกี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทาอายแชโดว์ค่ะ ซึ่งวันนี้ออนใช้ palette นี้ค่ะ Nina Karen Eye Palette Cover Style นะคะ นี่นะคะเขาจะมีสีเยอะมากนะ มีทั้งหมด 10 สีนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราจะเลือกใช้สีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีชมพูมุกค่ะ เพื่อให้ดวงตาเนี่ยดูสดใสนะคะ แล้วก็ดูเป็นสาวหวานแบบเกาหลีเกาหลีค่ะ นี่นะคะก็จะแต้มสีขาวเลยค่ะ ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ การที่เราลงสีขาวมุกก่อนนะคะ จะช่วยเพิ่มความสดใสให้กับบริเวณเปลือกตาของเราค่ะ แล้วก็เกลี่ยเลยอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะออนจะแต้มสีชมพูมุกอย่างนี้ค่ะแล้วก็แตะไปที่เปลือกตานะคะโดยออนจะแตะแค่บริเวณหางตาหลังจากที่เราแตะหางตาแล้วนะคะเราก็จะใช้นิ้วนะค่อยๆ blend หรือว่าเกลี่ยสีนะคะให้มันดูฟุ้งนะคะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะออนก็จะเขียนอายไลเนอร์ค่ะโดยจะเขียนเส้นนะคะที่ดูบางดูเป็นธรรมชาติที่สุด แต่งตากันเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมานั่นก็คือการเติมสีให้พวงแก้มของเรานั่นเองค่ะวันนี้เราเลือกใช้ตัวนี้เลยค่ะ Nina Karen Magic Cream Blush On นะคะจะเป็นสี Sweet Pink ค่ะหรือว่าเบอร์ 01 นั่นเองสีเขาจะชมพูชมพูนะคะเนี่ยลองแตะให้ดูกันนะก็จะเป็นสีหวานๆอย่างนี้เลย เวลาแตะนะคะออนจะแตะตรงช่วงโหนกแก้มนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปตัวนี้นะคะเวลาที่เราเห็นสีในตลับเรารู้สึกว่าเฮ้ยสีมันเข้มนะแต่ว่าเวลาที่เราแตะจริงๆอะสีมันจะได้เป็นสีชมพูธรรมชาติแบบระเรื่อระเรื่อนะคะแบบสวยเลยอะสีเหมือนกลีบกุหลาบนะคะการปัดแก้มของสาวเกาหลีนะคะเขาจะไม่ได้เน้นให้แบบว่าเห็นว่าเราปัดแก้มมานะเขาจะแค่ให้ดูว่าแก้มเราดูมีเลือดฝาดดูสุขภาพดีนะคะดังนั้นออนจะปัดเล็กน้อยเท่านั้นค่ะให้หน้าไม่ซีดพอต่อมานะคะก็จะดัดขนตาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะออนจะเลือกการปัดมาสคาร่าแทนการติดขนตาปลอมค่ะเพราะว่าสาวเกาหลีเนี่ยเขาไม่ค่อยเน้นติดขนตากันแต่ว่าสาวไทยอย่างเราบางทีถ้าแบบขาดขนตาปลอมและยังขาดมาสคาร่าอีกก็อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะดังนั้นเราก็เอาแบบว่าทางสายกลางนะคะปัดขนตาอ่อนๆพอ เห็นไหมคะตอนนี้นะคะดวงตาเราดูสดใสนะคะแล้วก็มีประกายสุดๆเลยมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะนั่นก็คือการทาลิปค่ะวันนี้เราเลือกใช้ palette นี้เลย Nina Karen Lip Palette Cover Style ค่ะ palette เขานะคะจะมีทั้งหมด 12 สีนะคะโดยมีตั้งแต่สีชมพู สีส้มนะคะรวมไปถึงสีแดงเข้มก็คือเรียกว่าไล่ครบทุกสีเลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะออนจะไม่ได้มาทาลิปแบบว่าปกติอย่างที่ทากันทุกครั้งนะคะเพราะว่าวันนี้ออนจะมาทาลิปในแบบ ombre lips นะคะหรือว่าเป็นการไล่สีที่ปากนั่นเองค่ะซึ่งเทรนด์การทาลิปแบบ ombre lips นะคะกำลังฮิตมากที่เกาหลีค่ะเพราะว่าทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยดูแบบว่ามีมิติดูน่าจุบนะคะแล้วก็ดูไม่แบบว่าเฮ้ยแค่สีเดียวนะคะดังนั้นมาดูกันเลยค่ะออนจะเลือกลงสีชมพูนะคะที่เป็นสีอ่อนสุดให้ทั่วปากค่ะ ค่อยๆทานะคะแล้วก็วาดขอบปากให้ดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับปากสีแรกของออนค่ะต่อมานะคะออนจะลงสีที่เข้มขึ้นนะคะภายในบริเวณปากค่ะซึ่งสีที่ออนเลือกนะคะก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆสีนี้เลยค่ะ นี่นะคะออนจะแต้มไปในริมฝีปากเลย นี่ก็เป็นลุคการแต่งหน้าในแบบเกาหลีของออนนะคะ ที่เน้นจุดเด่นอยู่ที่ลิปสติกนะคะ โดยเป็นเทรนด์ ombre lips นั่นเองค่ะ ดูวิดีโอกันจบแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันและลองไปแต่งตามกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ